น้องกรีน วันนี้พาเด็กมาเล่นน้ำครับ ที่ น้ำตกพลิ้วนะครับ ไม่ยอมขึ้นเลยครับ เป็นไรเลิก
น้ำเข้าปาก
ทำไมไม่ระวังอ่ะ
เจ้าปากลูกน้ำเข้าปาก
นี่ปลามาหากินแล้ว ปลาเยอะแยะเลยครับ อ้าวเต้นเรียกปลาหน่อยเร็ว เต้นเรียกปลาหน่อย
สาวน้อยบ้านนา
เอาเต้นสาวน้อยบ้านนาให้พ่อดูหน่อย
พ่อทำหน้าหนาวดิ
มือเหี่ยวหมดแล้วมั้งไหนดูมือนี่มือคนแก่ไหมมือเหี่ยวไหม
เหี่ยว
หนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเย็นไหม เย็นไหม
เฮ้ยปลาตัวเล็กอยากจับปลาตัวเล็กไปแล้วอะ พ่อจับปลาตัวเล็กก่อนนะ นะ ที่ไหน พ่อจับปลาตัวเล็กให้หน่อยจับมาเล่น
จับไม่ได้ไม่ให้จับ